ผู้นำที่รู้จักใช้คนให้ถูกกับงาน จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการบริหาร ส่วนผู้นำที่ใช้คนไม่ถูกกับงาน การบริหารงานจะล้มเหลว หลักการใช้คนให้ถูกกับงานนี้มีความเป็นสากล คือใช้ได้จริงมาทุกยุคทุกสมัย ในสมัยพุทธกาลเมื่อแรกเริ่มเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ก็ทรงถือหลักการใช้คนให้ถูกกับงาน ตัวอย่างเช่น ทรงมอบหมายให้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้มีปัญญามาก เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ทรงมอบหมายให้พระมหาโมคคัลลานะ ผู้มีฤทธาอานุภาพมาก เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ทรงมอบหมายให้พระอานนท์พุทธอนุชา ผู้มีความจำดีเลิศ เป็นพระอุปถาก และทรงมอบหมายให้พระอุบาลี ผู้รอบรู้พระวินัย ให้เป็นผู้ทรงพระวินัย เป็นต้น คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ เมื่อเกิดเหตุเรื่องร้ายแรง ย่อมต้องการคนกล้า เมื่อเกิดข่าวตื่นเต้น ย่อมต้องการคนหนักแน่น เมื่อมีข้าวน้ำบริบูรณ์ ย่อมต้องการคนที่รัก และเมื่อเกิดเรื่องราวลึกซึ้ง ย่อมต้องการบัณฑิต